สวัสดีค่ะ ผู้รักสุขภาพทุกท่าน วันนี้เรานำอาหารเป็นยา ประโยชน์และสรรพคุณของกาแฟมาฝากค่ะ เชิญรับชมค่ะ กาแฟ เป็นเครื่องดื่มที่ทำมาจากเมล็ด ซึ่งได้จากต้นกาแฟ หรือมักเรียกว่าเมล็ดกาแฟคั่ว มีการปลูกต้นกาแฟในมากกว่า เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก กาแฟเขียว กาแฟซึ่งยังไม่ผ่านการคั่ว เป็นหนึ่งในสินค้าทางการเกษตรที่มีการซื้อขายกันมากที่สุดในโลก กาแฟมีส่วนผสมของคาเฟอีน ทำให้มีสรรพคุณชูกำลังในมนุษย์ ปัจจุบันกาแฟเป็นเครื่องดื่มซึ่งได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก มาดูประโยชน์และสรรพคุณของกาแฟค่ะ ประโยชน์และสรรพคุณของกาแฟข้อที่หนึ่ง ป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบบีค่ะ ข้อที่สอง ป้องกันโรคหอบ โรคนี้มีอาการภูมิแพ้ชนิดหนึ่งค่ะ โดยทั่วไป เมื่อมีประสาทสัมผัสสำรองไม่ถูกกระตุ้น จะไม่มีอาการหอบเกิดขึ้นง่ายๆ แต่ถ้าหากประสาทสัมผัสสำรองถูกกระตุ้น จะเกิดอาการหอบทันทีค่ะ และคาเฟอีนในกาแฟจะระงับความตึงเครียดของของประสาทสัมผัสสำรอง ลดการหอบลงได้ค่ะ ประโยชน์ข้อที่สามของกาแฟค่ะ ป้องกันมะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ และมะเร็งในช่องปากค่ะ จากผลการทดลองจริงพบว่า กาแฟมีประสิทธิภาพป้องกันโรคข้างต้น โดยเฉพาะในคาเฟอีนมีกรดอะซิติก ที่ช่วยป้องกันโรคได้ดีค่ะ ประโยชน์และสรรพคุณข้อที่สี่ของกาแฟค่ะ ขับไล่ความชรา ออกซิเจน เป็นสารที่ร่างกายต้องการมากก็จริง แต่ถ้ามีออกซิเจนมากเกินไป ทำให้มีโอกาสเป็นมะเร็งสูงค่ะ และแก่เร็วด้วย โดยเฉพาะกาแฟที่เข้มข้น จะทำให้เอนไซม์แตกตัว ลดการเกิดเป็นมะเร็งได้ค่ะ กระตุ้นการเผาผลาญอาหารในร่างกายอย่างไม่น่าเชื่อ ประโยชน์และสรรพคุณข้อที่ห้าของกาแฟนะคะ กาแฟลดคอเลสเตอรอล ป้องกันโรคหัวใจ ในกาแฟมีนิโคติน แต่ไม่ใช่นิโคตินชนิดเดียวกับที่อยู่ในบุหรี่นะคะ แต่เป็นวิตามินบีรวมชนิดหนึ่ง ที่ร่างกายต้องการ ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด จึงป้องกันโรคหัวใจ และหลอดเลือดแข็งตัวค่ะ ประโยชน์และสรรพคุณข้อที่หกของกาแฟค่ะ กาแฟเพิ่มไขมันชนิดดีในร่างกาย ป้องกันหลอดเลือดแข็งตัว จากการวิจัยพบว่าคนที่ดื่มกาแฟบ่อยๆ จะมีไขมันชนิดหนึ่ง เอช ดี แอล เพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งไขมันชนิดนี้จะขับไล่คอเลสเตอรอลออกไป ป้องกันหลอดเลือดแข็งตัวค่ะ ประโยชน์และสรรพคุณดีๆข้อที่เจ็ดของกาแฟนะคะ กาแฟแก้ปวดศีรษะ กาแฟมีส่วนผสมของคาเฟอีนที่ขยายหลอดเลือด ระงับอาการปวดได้ค่ะ เช่นเดียวกับยาแก้ปวด และยังช่วยขับปัสสาวะ ละลายไขมันในเส้นเลือด และช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ เนื่องจากเมาสุราก็ได้ค่ะ ประโยชน์และสรรพคุณข้อที่แปดของกาแฟค่ะ กาแฟเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในสมอง จากผลการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาว่า ความหอมของกาแฟช่วยกระตุ้นสมองให้ทำงานได้เร็วขึ้น และมีสมาธิ ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้น นั่นเป็นเพราะว่ากลิ่นของกาแฟทำให้ทำให้เลือดไหลเวียนในสมองดีขึ้นค่ะ ประโยชน์และสรรพคุณของกาแฟข้อที่เก้าข้อสุดท้ายค่ะ ดื่มกาแฟเล็กน้อย ทำให้น้ำย่อยในกระเพาะหลั่งดีขึ้นค่ะ กาแฟเล็กน้อยหลังทานอาหารเสร็จ คาเฟอีนในกาแฟจะมีประโยชน์ต่อกระเพาะโดยตรงค่ะ น้ำย่อยที่กระเพาะและตับอ่อนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ไขมันจะถูกเผาผลาญดีขึ้นค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ สำหรับประโยชน์ของกาแฟทั้งเก้าข้อ ถ้าชอบก็กดติดตามช่องจารุฟู้ด ขอบคุณค่ะ